กินกันกิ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 น
อย่าตีกูดิอย่าตีกูเลือดมันลด
เอาเหรอเลือดแล้วด้วยเหรอ
เลือดลดดิเนี่ยที่ผมหวนมันก็เลือดลดมาละนี่นะ
เออตาย
ขอโทษ
เฮ้ยเฮ้ยมึงกระต่ายวะกระต่ายตรงนี้พี่เจมส์นี่ด้านหลัง
นะ
มีใครเล่นเทนนิสไหมบูมอ่ะบูมมาบูมเทนนิสไป
ไปข้ามมาเลย
ไปครับบูมเร็วเร็วรู้
ว้าว เจ้านายไปข้ามมาแทนไป
ไหนวะเราไปไหนวะ
ไป เจ้านายไปข้ามมาแทน มันคืออะไร
พี่เดิง
ครับ
เห็นเปล่าที่ผมถืออยู่เนี่ย จริงๆนี่ไม่ใช่ไม้นะเนี่ย
ทำไมวะ อันนี้คืออะไรครับ
ขนาด มันคือขนาด มาหือมา
กูตบ
อย่าทำดิ เฮ้ยเราเพื่อนกันเราเพื่อนกัน
นี่คุณบอยหายไปเนี่ยหายไปกับซอสไปแล้ว
มันบอกจะไปเล่นแร็กนาร็อก
ใช่ก็เลย
บัดซบจริงๆบอกว่าแม่งให้ลบเกมทิ้งก็ไม่ยอมเชื่อ
ผมก็เลยมากัน3 คนนะวันนี้
ไม้ป่าเดียวกันด้วย
มาเป็นไม้ป่าเนี่ย <laughs> ทำไมต้องถือไม้กูถามจริง
เฮ้ยหาปลาป่ะหาปลาหาปลาหาปลา
ดูน้ำแจ่มใส เนี่ยเจอปลาตัวใหญ่เลยครับเนี่ยฟาด
ไหน ไม่ใช่นั่นกูเหี้ย
กบชุดเป็น
เฮ้ยเฮ้
เสียงเมื่อกี้นี่เสียงกบเลย
ยกูโดด ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เสียงกบมันคุ้นยังไงเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยนู่น
เสียงใครอ่ะ
มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
เฮ้ย ไหน
นั่นนู่นนู่นมันอยากมากินน้ำมันกันนู่น
เนี่ยถ้าเราหลบในต้นไม้มันจะมองไม่เห็นเว้ยเนี่ยหลบในพุ่มไม้ใช่ใช่ใช่
จริงเหรอ อ่ะเราไปพุ่มไม้อ่ะ
หลบต้องนั่งครับต้องกดนั่ง
ไหนวะว่ามันมองเห็นนะว่ามันมองเห็น
เนี่ย มองไม่เห็น
ไม่เห็นเหี้ยอะไร ตีลุมตี
เออ
ยังมีตัวนู่นหน้าผมหน้าผมนู่น
ไอ้นี่เอาอีกแล้วไหนครับไหน
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
โอ้
วิ่งวิ่ง
เฮ้ย เอาเพื่อนมันคืนปะเนี่ย
เมียวเลยกูไปเลย เมียวเลย เมียวเลย
อุตส่าห์เอามาให้ไม่คิดถึง
เฮ้ยผมว่าสร้างบ้านตรงนี้ดีไหม
ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้อะไรดีไหม
ตรงหินเนี่ยนะ
work อ่ะ
work
พี่อยากไปสร้างริมทะเลไหมริมทะเลนี่แบบเป็นอะไรที่แบบสุดยอด
เชื่อเหอะ จะเอาริมเลเหรอ
ริมเลครับ
อยากจะริมเลเฮฮา
ริมเล ริมเลฮาได้
มึงริมเฮฮา มีเหี้ยอะไรก็หนีลงเลแม่งเลย
ใช
นี่ไง
่ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
กูว่าไม่ใช่ทะเลแล้วไหล
โอ้โห
ตรงนี้ซากโกคูเวจิต้าสู้กันนี้
<laughs>
คืออาเวฮาเวฮาเนี่ยหลุมเลย
ปล่อยพลังมันขึ้นเต่า
เอ้าบอยนี่หว่า
เฮ้ยพี่บอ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 ย
เอาไอ้บอย ไอ้บอย
พี่บอยพี่บอยวิ่งไปไหนพี่บอยพี่บอยพี่บอย
หลายตัว
โอ้
แหม
แม่ขนาดไม่มาเล่นนี่
ไอ้บอยไม่มาวันนี้
ขนาดไม่มายังมีตัวตนในเกม
เน่เอาไปขึ้นเป็นอนุสรณ์สถานไปแล้ว
ได้
ถือไปกับผมเลยกัน
อ่ะไปถือว่าไปถือพี่บอยเองพี่บอยอยู่กับเราตลอดไป
อ่ะ ใช่ เป็นเครื่องราง
เออ
อันนี้อะไรกัน
เออ
เอาไปยุ่งกับมันเลย
อ๋อมีตัวนึงมีตัวนึง
คว้าหัวพี่บอยตีแม่งโอ้โหพี่บอยตีแม่ง
เอาหนังมาดิ พวกเรามาฆ่าเฮียจนแบบถ้าเฮียเห็นจะคงจะด่าไอ้เฮีย อีกแล้ว
อย่ามายุ่งกูได้ไหมครับไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กาโกกาโก
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร
อะไร
เสียงอะไรกูได้ยินนะ
ไม่มี
หมี
ไม่มี
อะไรสักอย่าง
จริงป่ะ
นั่นไงนั่นไงเหี้ยยืนมองหน้านั่นมันวิ่งมาแล้วเห็นป่ะไง
โอ้นี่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 
ไงใครวะไอ้เหี้ยไอ้ยอย่านะเว้ยอย่าไอ้อย่ามึงจะทำอะไรกู
นี่นี่นี่ เอาตีนตบแม่ง
ตี
คาน
ตี
มันคานถอยหลังกันด้วย
นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้ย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 
โอ้ย โอ้ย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 
อุ้ยอุ้ยไม่ โอ้ย ไอ้เหี้ยตี
จอม่วงเลยจอม่วงเลย
ตีหัวไอ้เหี้ย
ตีตบ ตีตบ
ตี
จะลวกจะลวกไม่ลวก
ตีนี่นี่นี่
จะลวกไม่ลวก
นี่
โอ้ย
นี่นี่
อืม อืมอืม
นี่
อุ้ยแม่งอึดมาก
กว่าจะตาย
มึงอึดมาก
ฟันคอมันทิ้ง
มึงอึดมาก
เจอใบ
อ้าวตีเป็นไรตีเลย เฮ้ย ทะเลาะมัน
ก้านคอก้านคอก้านคออุ้ยขาเป๋เลยอุ้ยจอเทาจอเทาจอเทาช่วยด้วย
ขาเป๋ อ้าว
เอาจอเท้าตายแก
จอเทา
จะตาย
ขึ้นมาขึ้นมา ชืบชวง
ลุก ปึ๊บ
อ้าว
กูปลุกอ้าว
เอา double ปลุกอ้าวตายโหงเลย
เอาตาย
ปลุกทีเดียวตายโหงเลย
เอาเวนเลย
โอ้โหของหมดตัวเลย
ของหมดตัว โอ้ โอ้สุดยอดจริงเลยบูม กินน้ำนี่มันก็อยากจะเอาได้
อ้าวอ้าวอ้าวไอ้เหี้ยเทวดาลงโทษเลยเหี้ยอูทำอุบาทจังไรต่อหน้าเทวดาไอ้เหี้ย
อุ้ย อุ้ย เอาแล้ว ไอ้บอยไอ้บอย
เฮ้ยพี่บอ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 ย
เฮ้ย
ไอ้บอยเข้า
พี่บอยไปไหนพี่บอย
ไอ้บอย มึงอย่ารังแกกู
พี่หนึ่งลงมาเร็ว
หนึ่งครับลงมาเลยครับ
ลงตอนนี้นะ
ไปค่อยๆค่อยๆนะมีเพื่อนรออยู่ข้างล่างตัวนึงไง
เออ ลงมาเลยลงมาเลย ตามมาพี่เจมส์
ว่าไงครับ
กูว่าฝนตกงี้ถึงเวลาแล้วเมากันดีกว่า เมา
ได้
เฮ้ยมีคนอยากเมาด้านหลังมันเห็นป่ะอุ้ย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 
ว้ายอุ้ยตกใจ
เฮ้ยมันเอาอ่ะมันเอาอ่ะมันเอาอ่ะ
เฮ้ยมันบอกขอหน่อยท่านขอตักบุญ
โอ้โหโอ้โห ผู้หญิงผู้หญิงนี่มึง
อี
วิ่งเข้าหาผู้ชายเป็นผู้หญิงเข้าหาผู้ชาย
นี่กูสับ หอยแม่งเลย
เข้าหาผู้ชาย
มันไม่ดีมันไม่งามเป็นผู้หญิงห้ามเข้าหาผู้ชายก่อน
นี่กูเอาเหี้ยให้มึงด้วยตัวหนึ่ง
ไอ้ทำไมตีหัวขาดแล้วหัวมันกลายเป็นผู้ชายวะ
กูเอาเหี้ย
เลดี้บอยวะ
เลดี้บอย
บอย
เฮ้ยเสียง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  โอ้โหพี่เจแม่ง
แอะแอะ
professional ว่ะพี่โอ้ 9K MMR
9K มึงปา
นี่แหละที่ปักหลักเราคืนนี้เข้าใจป่ะ
เฮ้ย ไม่ต้องปากพี่ต้องไป
ฮะ เฮ้ยไม่กลัวแล้วไม่กลัวเลยอยู่ตรงนี้เลยแคมป์เลยมาเลย
เฮ้ยโอ้โหจะไปกลัวอะไร พี่ไปด้วยกันไปด้วยกันกับพี่ดิ
เอาโอ้อย่างนั้นเลยเหรอ
ต้องไป
เดี๋ยวผมครับ
ปลูกไม้ไงวะเจมปลูกไม้ไงวะ
lightsaber ก่อนแป๊บนึง
เอาไม้ครับ
อย่านะอย่านะ
โอ้
อย่านะเฝ้าระวังเฝ้าระวังไอ้เหี้ยมาไงไอ้เหี้ยมาไง ตีแม่งตีแม่งตีแม่ง
ใครมาเผาหมดไฟเหรอ
โอ้ยอุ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 ้ยยาอุ้ยยาอุ้ยยาอุ้ย
อุ้ยจอเทาจอเทา จอเทา
เอาจอเทา
ยา จอเท้าไปกูโอ้ยยาอุ้ยจ้าจ้า
จอเทาอีกแล้ว ตูดมันหนึ่ง
ยาอย่าไม่รอ อย่าไปรอ เอาไอ้เหี้ยไฟนี่ก็ไปเอา
ไฟไหม้ไฟไหม้น้ำร้อนแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ๊ะ
นี่มันพี่บอยนี่หว่า
พี่บอย
พี่บอย
กูเห็นแต่ตูดคนป่า
ขอพี่บอย
ที่เก็บหรือยัง
นี่เรามาย่างอะไรกินกันก่อนไหม
ได้ โอ้ย
นี่แหละหายหนาวแน่นอนดูตรงนี้แหละป้อมปราการ
กินตีนกินตีนสุกยังเนี่ยสุกยัง
เห็นไหม
ดมกินก่อนดมกินก่อน
ไปสนแล้ว นะกิน
มา3 วันนะครับก็จะสุก
ไม่เฮ้ยมันมาแล้ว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 
ผมอยากได้ ไหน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 
ศัตรูมาทางด้าน 13 นาฬิกาหน้าเรานู่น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 เห็นไหมเห็นป่ะวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเค เห็นแล้วเห็นแล้ว มันหิว
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยยืนอย่างนี้นี่เสียบเลยเสียบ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 
มันหิวข้าวมันหิวข้าว
ไปจัดการมัน
โอ้โห
จัดการมันจัดการมันจัดการมัน
ผมอยากรู้มากเลยครับถ้าสมมติไอ้ตัวเนี้ย มันตื่นขึ้นมามันจะเป็นยังไงวะ
เอาแม่ง
ลองดูดิ
เนี่ยรอดูมันดิ
ดูหน้ามันดิเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นอนลงไปมึงนอนมึงนอนลงไปนอนนอนกูบอกให้มึงนอนมึงนอนสิวะนอนนอน นอน
เสียง
นอนลงไปเอามึงเอาไปแดกด้วยหนึ่งกัน
เฮ้ยเผาให้แล้วชาปนกิจให้แล้วนั่นนะ
เอามาเสริมกองไฟ
เฮ้ยกระดูกแม่งดับกระดูกด้วยอ่ะ
กระดูกเพียบเลย
โอ้เก็บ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 ถือว่าปั๊มไงถือว่าปั๊มถือว่าปั๊ม
เฮ้ยดีอ่ะดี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  โอ้
ปั๊มชิ
อะไรนะ
ปั๊มชิ
แล้วปีไปทำอะไรมาวะ ถึงเลยช้ำสักขนาดนั้นเลย
กระดูกไปทำอะไรได้ครับ
วิธี มันเอาไว้ทำเกาะกระดูกได้ครับ
ที่ใช้ hyper stone
Hyper Stone
5 โมง
เฮ้ยมันมามันมา
เฮ้ยได้นะโอ้ยไอ้จะตกใจ
ตีเลยตีเลยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อึดอึดอึด
ดูท่ามันดูท่ามัน
ตูดดำไอ้ตูดดำ
โอ้เซ็กซี่ โอ้ดิผมได้แล้วกอกระดูกเย็ดเค
เป็นไง
นี่
บ้างไอ้ที่ติดไฟเนี่ย
เรียบร้อย ผมรู้สึกว่า
ไปเอาผ้ามาจากไหนมะ
เกาะผมเยอะมากเลยตอนนี้ผมเดินใกล้ใครเพื่อนเขาจะได้เกาะด้วยพี่รู้สึกว่าจะตีเร็วขึ้น
จริงป่ะ เดี๋ยวมันดอทเอง
เอา วิ่ง
ไปไหนนะ
วิ่งวิ่ง เฮ้ยไม่มีตัววิ่งมันวิ่งไปแล้ว
เอาแล้ว มึงเป็นอะไรครับ
เอาครับตัวสัตว์
ตัวสั่นเลย มึงสั่นอย่างนี้เลย ทะเลก็มีชีวิตทะเล
ชีวิต
ก็มีหัวใจ
ไปเยี่ยวทะเลกันไหม
ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว
เที่ยว เฮ้ย อันนี้บ้านใครเนี่ย
เฮ้ยผมได้พระเยซูมา
อะไรคือพระเยซูครับ
เห็นป่ะเนี่ยดูในมือผมนี่
ไหน
นี่ตรงนี้มัน drop อยู่ตรงนี้มัน drop อยู่ตรง
ไหน
เนี่ยมัน drop อยู่ข้างในมัน drop อยู่ข้างในเนี่ย
ผมเห็นแต่ขวดน้ำ
drop อยู่ข้างใน
เฮ้ยโอ้พระเยซู
เห็นป่ะพระเยซู
ผู้เป็นเจ้า
โอ้
กินข้าวกับหัวปลาทู
แล้วเกี่ยวยี่อะไรหัวปลาทู
เฮ้ยตรงนี้มีทางเข้าถ้ำเลยครับตรงนี้เราจะเข้าถ้ำไปดีกว่า
ไม่ no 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 เฮ้ย
ผมจะเข้าถ้ำไปดีกว่านะ
จุดไฟไงอ่ะผมถือโมลโต้จุดไฟยังไงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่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 
มีหนึ่งเนี่ยมีหนึ่ง
วันนี้ต้องไปไอ้นี้ต้องไปทะเล
อ๋อต้องไปทะเล อ๋อ
โอ้อย่านอกเรื่องดิพี่ไม่เอาไม่เอา
ปลาใส่กวางได้ไหมโมลโต้ปลาใส่กวางได้ไหม
ปาใส่ไปดิ
ขอแบบแม่นๆ
ไอ้เหี้ยอยู่ๆก็เหี่ยว
เฮ้ยลอกหนัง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 
อะไรอยู่ๆก็ อุ้ยขอด้วยขอด้วย
ของดีใคร
ใส่ตัว
หัวกวางหัวกวาง
เอาหัวไป
ไอ้ตัวคุ้นๆมาตัวนี้มา
ตัวอะไรครับ
อีเน่นี่นี่อีเน่เสร็จกูละไอ้บอย
ไอ้กูคิดว่าเสียงอะไร เสร็จกูไลบอยด้วย
เสียบ
สองตัวมันอยู่เป็นคู่
เสียบเสียบ เสียบเสร็จกูละไอ้บอยเสร็จกูละคลิปนี้ไม่มามึงเสร็จกูละ
แหม
เฮ้ยมี
เฮ้ย
หมูป่าของดีของดีของดี
โมลโต้โมลโต้ปลามันโมลโต้ รอมันนิ่งก่อนดิรอมันนิ่งก่อนโมลโต้ปลามัน
ของดีประจำชุมชน ของดีของดี
มันไม่ไหว
นี่เลย ตีเลยตีเลยเป็นไงล่ะ
ปา
ตีเรียบร้อยไอ้เหี้ยมันปาโดนกูโอ้ยโอ้ยโอ้ยรอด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 เฮ้ยพี่เจมส์
สับหัว
หิวอ่ะเอากินข้าวกินข้าว
ปิกนิกริมหาดด้วย
เฮ้ยเฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะ
อะไรครับ
อะไร
เนี่ยดูนะดูนะ
อะไรครับ
จะปาหินใส่ลงพื้นถอยใกล้ถอยใกล้อย่าทำให้ดู
อ่ะฮะ เอาตัดเด้ง
แค่เนี้ย
แค่เนี้ย
มีความสุขแล้วกัน
ครับ
นกมาทำไมล่ะดีแน่ มาทำไมล่ะ
ก็คุณของคุณเต็มแล้ว
อาจารย์อูเกกูไปไหน
ตายหา
ชิฟูโจโจจงเชื่อมัน ทิ้งแม่งเลย ขอ
นี่
นี่ดูในมือผมดิดูในมือผม
ทำอะไร
นี่แบบ ไหน ดูดิ หน้าตาปกติ